และนี่คือสถานที่ที่สวยเหมือนหลุดออกมาจากโลกแฟนตาซี แต่คนธรรมดาอย่างเราอาจไม่รอดกลับมาครับ บอกเลยว่าหลังม่านความงามนี้คืออันตรายที่แรงพอจะเผาปอดคนได้ในไม่กี่วิ สถานที่แห่งนี้ก็คือ ทะเลสาบคาวาอีเจียน เหมืองกำมะถันกลางปล่องภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทะเลสาบคาวาอีเจียนตั้งอยู่ที่ชวาตะวันออกของ indonesia ครับ ที่นี่เกิดจากปล่องภูเขาไฟยักษ์ที่ยังมีพลังอยู่ลึกใต้พื้นดิน ชั้นหินรอบปล่องเต็มไปด้วยกำมะถัน พอความร้อนจากแมกมาตรงใต้ปล่องดันขึ้นมา มันจะทำให้ก๊าซกำมะถันจำนวนมากละลายในน้ำจึงกลายเป็นกรดเข้มข้นกลางปล่องภูเขาไฟแบบสุดโหด แต่ความสวยนี้ก็แอบซ่อนอันตรายในระดับบอส final เลยครับ เพราะก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่นี่เข้มข้นมาก แค่สูดเข้าไปไม่กี่วินาที ก็รู้สึกแสบจมูกเหมือนโดนตีแสกหน้า บางวันลมพัดผิดทิศ นักท่องเที่ยวต้องวิ่งหนีควันกันเหมือนกำลังหนีปีศาจในเกม <laughs> ที่น่าขนลุกคือ น้ำทะเลสาบกรดกำมะถันแห่งนี้ มีค่าความเป็นกรดอยู่ที่ pH 0.2 ถึง 0.5 ซึ่งแรงพอๆกับน้ำกรดในห้องแลบเลยทีเดียว นี่คือระดับความเป็นกรดที่กัดอะไรก็ละลายได้ง่ายๆ โลหะก็ไม่รอด ผิวหนังก็ไม่ไหว แม้แต่รองเท้าเดินป่าดีๆ ก็ยังละลายเป็นก้อนชีสได้ เคยมีนักวิทยาศาสตร์ทดลองหย่อนกระป๋องอลูมิเนียมลงไปในทะเลสาบ แค่ไม่กี่นาทีแรกก็เริ่มมีฟองผุดขึ้นมา เมื่อผ่านไปครึ่งชั่วโมง ผิวกระป๋องบางจนเหมือนกระดาษ และถ้าทิ้งไว้นานพอกระป๋องทั้งใบก็อาจจะหายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ โอ้โห ขนาดกระป๋องยังละลายเกือบไม่เหลือซาก ถ้าคนพลาดตกลงไปกลางบ่อจะเหลืออะไรบ้างเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้น ไฟสีฟ้าแบบนี้มีไม่กี่แห่งในโลกครับ มันเกิดกับก๊าซกำมะถันอุณหภูมิสูงที่พุ่งออกมาจากปล่องภูเขาไฟ พอสัมผัสอากาศก็ลุกไหม้ทันที กลายเป็นเปลวไฟสีฟ้าเรืองแสง ซึ่งความร้อนของมันสูงกว่า 600 องศา แต่สิ่งที่เราเห็นกลับเป็นแค่แสงสีฟ้าสวยๆ เท่านั้นเอง นอกจากนี้ที่ตรงริมปล่องยังมีคนงานเหมืองกำมะถันที่ต้องทำงานในสภาพสุดโหด พวกเขาใช้แค่หน้ากากธรรมดา แบกก้อนกำมะถันหนักหลายกิโลกรัม เดินขึ้นลงเขาที่ชันสุดๆทุกวัน เพื่อแลกค่าจ้างเพียงไม่กี่ร้อยบาท นี่แหละครับ ความงามที่แลกด้วยชีวิตจริงๆ ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าคุณต้องทำงานในที่แบบนี้ทุกวันเหมือนคนงานที่นี่ คุณคิดว่าตัวเองจะอยู่ได้นานแค่ไหน ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย